สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับ พบกันอีกครั้งในรายการดมมาเล่า ซึ่ง collaboration กับ MFK Club ไปด้วยในตัวนะครับ เพราะว่าในเทปนี้เราจะมาเจาะพูดถึงน้ำหอม MFK Baccarat Rouge 540 ตัว EDP กันนะครับ ตามที่เพื่อนๆขอกันมาขออภัยที่ให้รอนานสำหรับคลิปนี้นะครับ ใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีคน review ตัว 540 กันเยอะมากเลยนะครับ คิดว่าที่เพื่อนๆ อยากให้ผม review ก็คงจะอยากฟังในมุมมองของผมในสไตล์ของผมนะครับ วันนี้เราก็มาจัดให้แล้วนะครับ ตัวข้อมูลเกี่ยวกับน้ำหอม น้ำหอมตัวนี้แบรนด์ก็คือ Maison Francis Kurkdjian หรือว่า MFK นะครับ ชื่อน้ำหอมคือ Baccarat Rouge 540 หรือผมเคยลองไปฟังแบบภาษาฝรั่งเศสนะ รู้สึกมันจะเป็น Baccarat Rouge นะครับ เป็น 540 ก็แล้วแต่จะเรียก แต่เราก็เรียกแบบภาษาอังกฤษแล้วกัน ซึ่ง Baccarat เนี่ยเป็นชื่อของ Maison Baccarat ที่เขาทำคริสตัลนะครับงานน้ำหอมตัวนี้จริงๆ เป็นน้ำหอม collaboration ที่ทางคุณฟรานซิสเกอร์จองเนี่ยไปทำให้กับทาง Maison Baccarat น้ำหอมตัวนี้มีความเข้มข้นเป็น Eau de Parfum EDP นะครับเขาจะมีตัวคู่ขนานที่เป็นระดับความเข้มข้นสูงกว่าที่เป็น Extrait de Parfum อันนั้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ตัว 540 EDP เนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเกิดในปี 2014 นะครับ ขออ้างอิงข้อมูลจาก Base Note ซึ่งปี 2014 เป็นปีที่ Maison Baccarat เนี่ยเขาครบรอบ 250 ปี ก็เลยเป็นเหตุที่คุณฟรานซิสเกอร์จองเนี่ยทำน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับให้กับ Maison Baccarat ได้ถูกนำมาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ยในปี 2016 นะครับที่เอามากลายเป็น permanent collection ขายให้กับคนทั่วไปซื้อกันเมื่อไหร่ก็ได้แบบทุกๆวันนี้ ข้อมูลของการวางจำหน่ายเนี่ยในบางที่อาจจะบอกว่า 2015 อาจจะขัดกันนิดหน่อย ผมขออ้างอิงข้อมูลจาก Base Note เป็นหลักนะครับ เนื่องจากตัว 540 EDP เนี่ยผมไม่ได้มีเป็นขวดนะครับ ผมมีน้ำหอมเป็นหลอดแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าหลอดนี้ถ้าของ MFK เนี่ยจะมีขนาด 11 ml ซึ่งจะประหลาดปกติเขาจะ 10 กันเนาะ MFK ทำ 11 ครับ ใช้คู่กับตัว Trotter ที่ผมเคย review มีคลิป review ไปแล้วนะครับ เป็นที่ใส่น้ำหอม แบบนี้โดยเฉพาะเลยออกแบบมา เวลาใช้นะครับ ก็สามารถจะกดฉีดอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นแม่เหล็กมีความเท่แล้วก็ขายแยกนะ ได้รายได้เพิ่มนะครับ ให้ดูหลอดกันสักหน่อย นะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ อาจจะ ประมาณนี้ เจ้าหลอดนี้มาจากในเซตไหน มันจะมีกล่อง The Fragrance Wardrobe นะครับ เป็นตู้เสื้อผ้าของน้ำหอมแบบนี้ ปัจจุบันจะหาซื้อยากหน่อยนะครับ ไม่ว่าหมดไปแล้วบ้าง บางรุ่นก็ไม่ขายแล้ว อันนี้จะเป็น for him มันจะมี for him กับ for her ตัว 540 เนี่ยจะอยู่ในทั้ง 2 เซตเลยนะครับ ไม่ว่าจะ for him หรือ for her ก็มีในกล่องเนี่ยพอเปิดออกมามันจะเป็นกล่องแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ที่ เปิดออกมาปุ๊บก็จะมีน้ำหอมมากมาย จริงๆมันจะไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้ผมเอา him กับ her มาปนกันแล้วนะครับ จัดใหม่นะครับ ปกติมันจะมี 540 อยู่ 1 หลอด ผมให้ดูตัวโบรชัวร์เล่นๆ อันนี้เป็นโบรชัวร์ประกอบของเซต Discovery for him กับ for her นะครับ ก็คือ อันนึงเป็น him อันนึงเป็น her จะเห็นว่าสังเกตที่ 540 EDP ป้ายแดงๆเนี่ย มันจะอยู่คนละตำแหน่งเห็นไหมครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะซื้อเซต for him หรือ for her คุณจะได้ 540 EDP 1 หลอด ไม่มี Extrait ในเซต Discovery นะครับ แต่ว่าใครซื้อขวดขนาด 70 ก็จะเป็นขวดหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างขวดที่ iconic มากของ Baccarat Rouge 540 ระดับความเข้มข้น Extrait de Parfum ขวดสีแดงที่ผมเองก็ชอบมากๆเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ ก็ ล้อเลียนกับคริสตัลของทาง Maison Baccarat แต่ตัวนี้มันไม่ใช่คริสตัลนะ ถ้ามันเป็นคริสตัลนะมัน คงจะหลายหลายหลายหมื่น <laughs> มันคงจะแพงมากนะครับ ตัว 540 EDP เนี่ยจะเป็นขวดใส ไม่ใช่ขวดสีแดง ปกติก็คนก็มักจะซื้อขนาด 70 ml กันนะครับ แล้วก็จะมีขนาด 200 ซึ่งขนาด 200 ml ก็จะเป็นขวดใหญ่ไปเลย คนที่เขาชอบใช้เป็นประจำหรือใช้กลิ่นเดียวเนี่ย บางทีเขาก็ซื้อขวดใหญ่ไปเลย มันก็จะคุ้มราคามันก็จะถูกลงนะครับ และแน่นอนถ้าเรามาดมมาเล่าของ MFK เนี่ย มันจะมี inspiration ที่ทางคุณฟรานซิสเกอร์จองเขียนไว้ เรามาดูกันดีกว่าว่า Official เนี่ยได้เล่าแรงบันดาลใจของน้ำหอมตัวนี้ไว้ยังไงนะครับ เขาบอกว่า Baccarat Rouge 540 Eau de Parfum เนี่ยถือกำเนิดขึ้นจากการพบกันระหว่าง Maison Francis Kurkdjian และ Maison Baccarat เพื่อฉลองครบรอบ 250 ปีของผู้ผลิตคริสตัลระดับโลก กลิ่นหอมแนวไม้หรือว่าแนว woody เนี่ยที่เผยเสน่ห์แห่งบทกวี เป็นเอกลักษณ์ทางกลิ่นที่เข้มข้นและโดดเด่นอย่างมีศิลปะ ความละมุนของกลิ่นมะลิสดใส ประกอบกับหญ้าฝรั่นที่เจิดจ้า หรือว่า saffron นะครับ ยกระดับกลิ่นของ ambergris ที่มีสัมผัสแห่งแร่ธาตุและกลิ่นไม้สดจากต้นซีดา Baccarat Rouge 540 EDP มอบสัมผัสความนุ่มนวลต่อผิวคล้ายกับเสียงกระซิบของกลิ่นอำพันและไม้ผสมดอกไม้ เพื่อเพิ่มความรู้สึกผ่อนคลายและคงกลิ่นหอมที่ยาวนาน คุณสามารถเพิ่มผลิตภัณฑ์อื่นๆในคอลเลกชันของ Baccarat Rouge 540 ลงในขั้นตอนการดูแลความงามของคุณได้นะครับ เพราะเขาก็จะมีเจลล้างมือ เจลอาบน้ำ น้ำมันบำรุงผิวนะครับ body oil แล้วก็ hair mist ที่เอาไว้ใส่ผม แล้วก็สบู่ก้อนด้วย อันนี้คือข้อความจาก Official นะครับ เสร็จแล้วแน่นอนครับ เราต้องไปดูโน้ตในแบบของ MFK เขาจะบอกโน้ตหลักๆเอาไว้ไม่กี่ตัว ไม่ได้บอกทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ตามสไตล์เราเราจะพูดโน้ตจาก Official เป็นหลัก ซึ่งจะมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ Hedione Ambroxan Cedar แล้วก็ Saffron นะครับ MFK จะมีคำอธิบายของโน้ตที่ บรรยายให้เรารู้รายละเอียดมากขึ้น ซึ่งก็เป็นจุดเด่นนะครับ ปกติเวลาเราไปดูโน้ตในเว็บของน้ำหอมอื่นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอธิบายอะไรมากมาย มาดูกันดีกว่าว่าเขาอธิบายโน้ตแต่ละตัวว่าอย่างไรนะครับสำคัญมากๆเลยคือ Hedione สารประกอบหอมตัวนี้พัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1960 และกลายมาเป็นหนึ่งในสารที่ถูกใช้บ่อยที่สุดเมื่อแยกออกมานะครับมาจากคำว่า isolate นะครับมันจะให้ความรู้สึกสดชื่นละเมียดละไมเหมือนคล้ายๆกับดอกมะลิแกรนดิฟอรัมพร้อมด้วยกลิ่นที่คล้ายเลมอนอ่อนๆคล้ายๆกับเราเลมอนเนี่ยมาฝานบางๆจุ่มอยู่ในแก้ว ในสภาพธรรมชาติของมันเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมเป็นแนวชากับมะลิ แม้ว่าลักษณะเฉพาะอาจจะต่างกันนะครับมันให้ความรู้สึกที่โปร่งเบาแล้วก็สว่างสดใส นอกเหนือจากความโปร่งใสและเบามันยังช่วยเชื่อมโยงกับส่วนผสมอื่นๆพร้อมทั้งเพิ่มความสดชื่นความมีมิติและการกระจายตัวให้กับผลงานการสร้างสรรค์กลิ่นคุณฟรานซิสเกอร์จองอธิบายถึงสารนี้ว่าเป็นสายลมแห่งกลีบดอกไม้เลยทีเดียวเรียกว่า Hedione เนี่ยเป็นกลิ่นสำคัญหลักใน Baccarat Rouge 540 นะครับที่น้ำหอมตัวอื่นๆของ MFK เนี่ยจะไม่ได้มี Hedione เป็นหลักขนาดนี้ตัวถัดไปครับคือ ambroxan ambroxan สกัดได้จาก sclareol ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์ประกอบธรรมชาติของสมุนไพร clary sage ถูกสร้างขึ้นในทศวรรษที่ 50 และค่อยๆเข้ามาแทนที่ ambergris ซึ่งเป็นสารคัดหลั่งธรรมชาติจากสเปิร์มวาฬต้องบอกว่าสเปิร์มวาฬเนี่ยมันเป็นชื่อปลาวาฬแบบหนึ่งนะครับพันหนึ่งก็ไปหาข้อมูลในวิกิได้นะครับก็ถ้าอยากจะรู้จักเขามากขึ้น ambroxan เนี่ยเลียนแบบกลิ่นในโทนอำพันความแห้งแบบไม้และมิติแร่ธาตุของ ambergris ได้อย่างลงตัวมันเป็นกลิ่นโน้ตไม้ที่ทรงพลังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่คงทนและเพิ่มความเซ็กซี่ทันสมัยให้กับการผสมผสานกลิ่นใดๆก็ตามนอกจากนี้ ambroxan ยังทำให้เกิดตระกูลโมเลกุลที่คล้ายคลึงกันอีกมากมายซึ่งมักจะเรียกกันว่าพวก amberwood นี่คือคำอธิบาย ambroxan ของ Official MFK นะครับผมก็เอามาแปลเอามาเล่าให้ฟังกัน ต่อไปซีด้าครับไม้ซีด้าที่เรารู้จักกันเนี่ยมาลองดูซิว่า MFK เนี่ยอธิบายยังไงนะครับ ดังชื่อที่บ่งบอกกลิ่นนี้เนี่ยอยู่ในตระกูลของ woody หรือว่าไม้นั่นเองโดยจะปรากฏทั้งในช่วงกลางและช่วงฐานของโน้ตน้ำหอมซึ่งช่วยสร้างความรู้สึกที่ส่งต่อกันให้กับกลิ่นก็คือการเชื่อมต่อกันจากโน้ตกลางกับโน้ตฐานในศาสตร์น้ำหอมเราสามารถใช้ซีด้าได้หลากหลายชนิดที่มีเอกลักษณ์ของกลิ่นต่างกันแต่ที่นิยมใช้มากที่สุดคือซีด้าเวอร์จิเนียหรือที่เขาเรียกว่า Virginia cedar หรือ Juniperus virginiana นะครับมีกลิ่นเฉพาะตัวซึ่งคล้ายกับกลิ่นเวลาเหลาดินสอ กลิ่นไม้แห้งมีความเผ็ดร้อนเล็กน้อยแตกต่างจากซีด้าชนิดอื่นที่นิยมในน้ำหอมคือซีด้าเท็กซัสซึ่งมีความแห้งกว่าหรือว่าซีด้าแอตลาสที่มีกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นแบบสัตว์และก็หนังนะครับสุดท้ายโน้ตของ saffron นะครับสกัดมาจากเกสรตัวเมียของดอกครอกัสบางสายพันธุ์ เครื่องเทศที่มีราคาแพงที่สุดในโลกนี้ได้รับสมญานามว่า Red Gold หรือว่าทองคำแดงนะครับ saffron ธรรมชาติไม่ถูกนำมาใช้ในน้ำหอมเนื่องจากมีสาร safrole ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้สูงอย่างไรก็ตามกลิ่นของ saffron ถูกจำลองขึ้นโดยใช้อนุพันธ์ของมันที่เรียกว่า safranal กลิ่นของ safranal นั้นเข้มข้นมากๆให้กลิ่นขมและคล้ายโลหะเล็กน้อยมีกลิ่นร้อนและเย็นในตัวพร้อมด้วยมิติของกลิ่นหนังและควันเล็กน้อย คุณฟรานซิสเคอร์จองชอบใช้ saffron ในชั้นบนสุดของน้ำหอมก็คือ top note นะเพื่อสร้างความสมดุลกับกลิ่นหอมหวานของ citrus มักถูกนำมาใช้ร่วมกับน้ำหอมที่มีส่วนผสมของอูดและกลิ่นอัมพัน นี่ก็คือคำอธิบายผมคิดว่ามันก็ให้มุมมองแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมของกับเราดีนะครับในเรื่องของโน้ตต่างๆถ้าไม่ได้มาอ่านที่ MFK ที่คุณฟรานซิสเคอร์จองเขาเขียนไว้เนี่ย บางทีก็ไม่ได้รู้ข้อมูลหรือรู้จักเขามากขนาดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองที่ MFK มองหรือใช้งานโน้ตต่างๆในน้ำหอมของเขา หลังจากฟัง Official กันแล้วมาฟัง JayJarern กันบ้างครับว่า JayJarern ลอง Baccarat Rouge 540 แล้วเป็นยังไงผมต้องบอกอย่างนี้ผมรู้นะผมก็เคยฟังที่เพื่อนๆทุกคนเคยฟังกันมานะครับว่าคำจำกัดความการบรรยายกลิ่นจริงๆอ่ะพูดฟังกันบ่อยจนแทบจะท่องได้เลยอ่ะแล้วก็ผมคิดว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราฟังคน บอกเราชี้ทางเราแล้วอ่ะเราก็จะรู้สึกนั่นสินั่นสิมันก็เป็นแบบนั้นนะดังนั้นสำหรับวันนี้ผมจะถอยหลังกลับมาแล้วก็รู้สึกว่า บรรยายในแบบที่เรารู้สึกเราคิดในภาษาแบบของผมอีกแบบหนึ่งนะครับต้องบอกว่าก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับที่เพื่อนๆเคยฟังเขาบรรยายกันมาจริงๆจะพูดว่าแต่ละคนดมน้ำหอมมาแตกต่างกันมีความรู้สึกต่างกันชอบไม่ชอบต่างกันหรือได้กลิ่นไม่เหมือนกันก็เป็นเรื่องปกติเนาะดังนั้นอ่ะลองมาดูกันครับว่าผมจะรู้สึกกับมันยังไงนะครับ ผมฉีดลงแขน ตอนที่ฉีดเลยเนี่ยกลิ่นแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้แรงมากถ้าเราดมใกล้ๆนะต้องบอกเลยว่าตอนแรกที่เพิ่งฉีดเนี่ยจะได้กลิ่นน้ำหอมตัวนี้ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่ามันมีความรุนแรงของสารผมก็เคยฟัง perfumer ไทยที่เขาทำน้ำหอมขายทำแบรนด์ของเขาเองเขาก็พูดกันว่าสารในน้ำหอมอย่าง540เนี่ยมันจะทำให้จมูกดับเพราะว่ามันมีความเข้มข้นสูงมากจนทำให้จมูกเหมือนแบบปิดสวิตช์ตัวเองไปเลยมันก็เลยจะทำให้เราเนี่ยได้กลิ่นบ้างไม่ได้กลิ่นบ้างแม้กระทั่งผมจะมา review วันนี้ก็เป็นนะครับผมก็ยังเป็นอยู่ฉีดไปปุ๊บตอนแรกดมมีกลิ่นแต่แป๊บหนึ่งไม่ได้กลิ่นละ มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีกลิ่นแต่เพราะจมูกเราไม่ได้กลิ่นแต่ถ้าเราอยู่ห่างๆมันสักพักหนึ่งแวบๆกลับมาได้กลิ่นอะไรแบบนี้นะครับข้อควรระวังก็คืออย่าไป อย่าไปฉีดอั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 ดเยอะๆด้วยความกลัวว่ามันจะไม่ติดสมัยแรกๆที่ผมไม่รู้แล้วผมใช้ 540 เนี่ยผมก็เคยฉีดอัดฉีดเติมอยู่นั่นแหละโดยที่ไม่รู้เลยว่าโอ้โหจริงๆกลิ่นเรานี่มันแน่นมันกระจายไปถึงไหนแล้วแต่เราเนี่ยจมูกดับไม่ค่อยได้กลิ่นก็เลยนึกว่าน้ำหอมเนี่ยทำไมไม่มีกลิ่นนะครับ วิธีเช็คว่าน้ำหอมไม่มีกลิ่นหรือมีกลิ่นถามคนอื่นครับถามเพื่อนถามคนใกล้ตัวถ้าเราไม่ได้กลิ่นแต่เราถามคนอื่นเขาบอกเขาได้กลิ่นแล้วเนี่ยก็จะได้รู้ว่าอ๋อจมูกเราอาจจะดับเพราะกลิ่นของน้ำหอมมันรุนแรงนี่เองนะครับสำหรับผมเนี่ยตัว 540 EDP กลิ่นมันไม่ได้เล่นกลแบบว่ากลิ่นเปิดแบบนึงตอนหลังเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึงไม่ค่อยเปลี่ยนนะกลิ่นมันมีลักษณะเฉพาะของมันแล้วมันก็เป็นแบบนั้นเนี่ยค่อนข้างยาวนานไปเลย โดยผมจะได้กลิ่นของไม้ซีด้านะครับถ้าเราแบบตั้งใจดมนะมันจะมีกลิ่นไม้อยู่แล้วมันก็มีกลิ่นหอมคล้ายๆแบบดอกมะลิเราก็รู้เลยว่าอ๋อมันมาจาก Hedione นั่นแหละนะครับแล้วก็มีกลิ่นคาวๆของความแบบ ambergris มันจะมีความคาวๆแล้วก็มี saffron อยู่ข้างหลังเป็นพื้นของความแบบหม่นๆเขียวๆขมๆมันก็จะปนกันกลิ่นของ 540 มันคือกลิ่นของพวกนี้มันผสมกันก็ตรงกับโน้ตที่เขาบอกจริงๆผมเคยมีคำถามนะว่า มันคือกลิ่นอะไรอ่ะแล้วผมก็เคยเข้าใจว่ามันเป็นกลิ่นน้ำตาลแล้วก็งงว่ามันไม่มีโน้ตน้ำตาลเลยมันจะเป็นกลิ่นน้ำตาลได้ยังไงแต่มันหอมหวานในวันนี้ผมมาตั้งใจดมก็รู้สึกว่าอ๋อความหอมหวานเนี่ยมันมาจากตัวกลิ่นของมะลิที่มันมาจาก Hedione นะครับที่มันมีความ floral น้ำหอมตัวนี้เนี่ย MFK จะเรียกเขาเป็นน้ำหอมกลิ่น woody ambery แล้วก็ floral ก็คือเป็นน้ำหอมกลิ่นไม้ที่มีความอบอุ่นแล้วก็มีดอกไม้ถ้าให้ผม บรรยายความรู้สึกของกลิ่นนี้เป็นภาพนะครับ ผมจะรู้สึกว่ากลิ่น 540 EDP เนี่ยมันเหมือนเราเดินอยู่ในเรือนกระจกที่เป็นสวนดอกไม้แต่มีกระจกครอบอยู่ไม่มีลมพัดผ่านแบบนั้นนะครับมีความอบอุ่นมีแสงอาทิตย์สอดส่องเข้ามาแล้วทำให้ข้างในเนี่ยมันมีความอุ่นนะครับแล้วก็เป็นดอกไม้มีกลิ่นหอมพร้อมกับความอบอุ่นนะครับแล้วก็ความเขียวด้วยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ถ้าเราฉีดบนผิวเนี่ยเหมือนอย่างที่คุณฟรานซิสเคอร์จองบอกว่าน้ำหอมเขาจะมีชีวิตเวลาฉีดบน skin ผมเติมให้และน้ำหอมเขาก็จะถูกสตาฟเอาไว้แบบยาวนานเวลาฉีดบนเสื้อ <laughs> นะครับเพราะว่าถ้าฉีดบนเสื้อเนี่ยนะครับกลิ่นจะติดอยู่นานมากเลยถ้าไม่ซักแล้วแขวนทิ้งไว้นะอยู่เป็นอาทิตย์นะครับกลิ่นก็ยังไม่หายผมลองมาแล้วกับการฉีดบนสูทแต่ว่าการฉีดบนผิวนะครับ ผมเข้าใจว่าการทำงานของเขาเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการที่เรามีการระเหยของเหงื่อของผิวนะครับทำให้เมื่อผิวเนี่ยมันมีการระเหยของเหงื่อเนี่ยกลิ่นมันก็จะส่งออกไปทีหนึ่งดังนั้นมันก็จะเป็นกลิ่นที่ค่อยๆไปค่อยๆไปผมว่า projection มันมีแล้วก็ดีแต่ว่ามันจะไม่ได้ต่อเนื่องแบบ เวลาเราอยู่ตรงนั้นคนยังไม่ทันได้กลิ่นแต่พอเราเดินไปแล้วเนี่ยกว่าคนได้กลิ่นหันมาเราไปแล้วซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่คนชอบพูดกันว่าน้ำหอมผีหลอกนะครับก็คือพอได้กลิ่นหันไปดูอ้าวไม่มีคนนี่ไปไหนอ้าวอยู่ไหนนึกว่าอยู่อะไรแบบนี้ก็คือการที่น้ำหอมเนี่ยเขาทิ้งกลิ่นเอาไว้ก็คือ sillage ของเขาซึ่งก็เป็นตัวโดดเด่นมากในเรื่องนี้นะครับดังนั้น performance เขาดีการกระจายตัว projection และ sillage เนี่ยก็คือโดดเด่นอยู่แล้วตัวนี้ถ้าเราเทียบ 540 EDP กับตัว Extrait เนี่ยตัว Extrait ก็จะหม่นกว่านะครับ 540 EDP ก็จะดูสดใสขึ้นมาแต่จริงๆอย่างที่บอก 540 EDP มันก็ไม่ได้แบบ ดอกไม้บานสะพรั่งสดใสในทุ่งลมพัดโชยไม่ใช่แบบนั้นสำหรับผมมันเป็นเรือนกระจกที่อบอุ่นมีดอกไม้อยู่หอมก็จริงแต่ไม่ได้มีลมพัดให้เย็นสดชื่นอะไรแบบนั้นนะครับการติดทนผมมองว่าบนผิว6ชั่วโมงได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกฉีดเหมือนเราฉีดน้ำหอมอื่นไม่ต้องไปอัดไปย้ำไปเพิ่มเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่เป็นผลดีกับจมูกเราเปลืองแล้วก็ไม่เป็นผลดีกับคนอื่นที่กลิ่นมันอาจจะฉุนจนเกินไปเรื่องฤดูกาลในการใช้น้ำหอมนี้ เอาจริงๆผมคิดว่าถ้าใช้ในฤดูร้อนน่ะ ก็ไม่เหมาะกับอากาศร้อนผมเคยใช้ 540 EDP ตอนที่อากาศค่อนข้างร้อนฉีดนะครับแล้วมันก็จะรู้สึกมันจะว่ามันจะกัดกัดผิวเหมือนกันนะก็รู้เลยว่าพอเราเหงื่อออกเราร้อนเนี่ยมันก็ทำปฏิกิริยามันเป็นสัญญาณแหละว่ามันคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่จะใช้กับหน้าร้อนแต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนก็ใช้ช่วงเย็นช่วงที่ไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็อากาศเย็นลงหน่อยก็น่าใช้ได้กลางคืนนะใช้ได้ดีถ้าเป็นหน้าหนาวก็ใช้ได้ตลอดอยู่แล้วแต่เมืองไทยหน้าหนาว มีไหม <laughs> สถานที่ที่ใช้ เอาจริงๆเป็นน้ำหอมที่ยอดฮิตมากคนใช้กันในทุกที่ทุกแห่งหน <laughs> แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมมองว่ามันเป็นน้ำหอมทรงเสน่ห์มันเป็นน้ำหอมผีหลอกส่งกลิ่นมี character ที่ดึงความสนใจคนปกติถ้ามันมีลักษณะแบบนี้มันจะไม่ใช่น้ำหอมที่เหมาะกับการใช้ในออฟฟิศในที่ที่มีคนเยอะๆที่เราไปทำงานไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่เหมาะกับการใส่ไปฟิตเนสอะไรแบบนี้แต่บอกเลยว่าคนใส่มันไปทุกที่นะครับไม่ว่าจะทำงานหรือฟิตเนสเพราะความนิยมของเขาซึ่งก็ไม่ผิดอะไรมันแล้วแต่คุณนะครับจะใช้ยังไงก็ได้แต่ถ้าถามผมผมมองว่ามันเหมาะกับการใส่ไปเที่ยวกับแฟนไปเดทดินเนอร์ไปเดินห้างอากาศเย็นสบายใช้ตอนกลางคืนในเวลาพิเศษนะครับเที่ยวกลางคืนไนท์คลับก็ได้เหมือนกันเพราะว่ากลิ่นเขาเนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็มีความรุนแรงอยู่ในระดับหนึ่งเลยหอมหวานเป็นน้ำหอมที่เน้นเรื่องของการ หว่านเสน่ห์การทำให้รู้สึกคนใส่มีเสน่ห์นะครับหอมหวานเป็นน้ำหอมที่เน้นให้คนอื่นได้กลิ่นด้วยไม่ใช่เราได้กลิ่นคนเดียวนะครับเนื่องจาก projection และ sillage ของเขาน้ำหอมที่อยากให้เราได้กลิ่นคนเดียวไม่จำเป็นต้องมี sillage นะเพราะว่า sillage เนี่ยมันเอาไว้ให้คนอื่นได้กลิ่นกลุ่มเป้าหมายใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงตัว540ผู้ชายใช้ก็ไม่ได้หวานก็ไม่ได้สาวขนาดนั้นเพียงแต่ว่าพอไปเทียบกับตัว Extrait มันเลยชัดมากว่า Extrait เนี่ยผู้ชายใช้จะดีมากผู้หญิงก็ใช้ได้แต่ตัว540 EDP อาจจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าหน่อยกลิ่นเป็นแนวหอมหวานมีเสน่ห์แต่ไม่ได้เป็นกลิ่นแนววานิลาดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่ชอบวานิลากลัวมึนวานิลาก็ไม่ต้องกลัวมันไม่ได้ร้อนแบบ amber หนักขนาดนั้นก็เป็นทางเลือกของน้ำหอมกลิ่นหอมหวานผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของน้ำหอม540 EDP เลยนะครับของกับกลิ่นของ Hedione รวมกับ cedar รวมกับ ambroxan และเสริมด้วย saffron เนี่ยพูดทีไรก็ต้องมา4ตัวมา4ตัวนี้เลยเพราะว่ากลิ่นมันผสมกัน4อย่างจริงๆนะครับสำหรับอายุคนที่ใช้ก็น่าจะ สาวๆวัยรุ่นก็ใช้ได้นะจริงๆนักศึกษาผมว่าใช้ได้นะครับที่แบบเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วแต่จะเหมาะมากกับวัยทำงานนะครับคุณกุลสตรีไม่ว่าจะเป็นบุคลิกแบบเสน่ห์ขรึมหรือจะเป็นเรียบร้อยน่ารักผมว่าก็ใช้ได้ทั้งนั้นคนนิยมกันมากแล้วก็มีน้ำหอมโคลนเยอะสมัยก่อนคนพูดกันว่ามันเป็นกลิ่นที่ดีมากใช้แล้วเซ็กซี่ใช้แล้วแบบสวยรวยแต่พอมาถึงอีกเวลาผ่านไปคนบอกว่าโอ้กลิ่นโหลมากไปที่ไหนใครก็ใส่กลิ่นนี้ผู้หญิงเองก็ไม่อยากใส่เพราะว่าคนใช้เยอะ <laughs> นะครับผู้ชายเองก็อาจจะบอกว่ามึนไม่ชอบกลิ่นนี้เบื่อผมมองว่าถ้าเราอยากได้ประสบการณ์ของความเป็น Baccarat Rouge 540 EDP หรือ Extrait ก็ตามนะครับก็ ใช้เขาถึงจะได้เป็นเขาอันนี้มันแน่นอนที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมมองแบบนั้นถ้าเราอยากได้ประสบการณ์นะแต่ถ้าเราแค่อยาก ได้น้ำหอมลักษณะแนวนี้ไม่ต้องเป็นตัวนี้ก็ได้แต่แค่อยากได้แนวนี้ใน option ที่ ต่างออกไปกลิ่นต่างไปบางอย่างมีกลิ่นอื่นผสมเข้ามาหรือราคาย่อมเยาอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆในการเลือกสรรเลยโอ้มีตัวเลือกมากมายนะครับ ไม่มีผิดถูกเช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับความพอใจของเราความเห็นส่วนตัวของผมก็พูดกันไปเยอะแล้วนะครับเรียกว่าตัว540เนี่ยผมก็ชอบนะครับไม่มีปัญหาอะไรกับมันแต่ผมอาจจะชอบเวอร์ชั่นที่เป็น Extrait ของมันมากกว่าเป็น favorite ของผมเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจจะลองดม MFK Baccarat Rouge 540 EDP ตัวนี้ของจริงของแท้เลยไปที่ช็อป MFK ในประเทศไทยได้เลยครับที่อยู่ในเครือ Atelier de Prestige นะครับแนะนำไปที่ M Quartier นะครับ Paragon ไอคอนสยาม Emporium ก็ได้ แล้วก็ซื้อน้ำหอม MFK ซื้อที่ช็อปมั่นใจได้ครับว่าได้ของแท้แน่นอนไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเป็นของปลอมอะไรหรือเปล่าแล้วก็ทุกยอดซื้อ 5,000 บาทได้สแตมป์1ดวงสะสมครบ10ดวงเอาไปเป็นส่วนลด 15% ในการซื้อน้ำหอมขวดไหนก็ได้ขวดถัดไปของ Atelier de Prestige ได้1ครั้ง1ขวดนะครับและนั่นแหละพูดให้เขาไม่ได้รับสปอนเซอร์มาแต่อย่างใดนะครับ <laughs> เป็นลูกค้าเขาคนหนึ่งเหมือนกัน วันนี้ก็ได้มาทำดมมาเล่า Baccarat Rouge 540 EDP แล้วตามที่เพื่อนๆขอมาขออภัยที่ให้รอกันนานนะครับแล้วก็ต้องขอ disclaimer ไว้ยังไงก็หวังว่าจะสนุกสนานบันเทิงกันนะครับผมมา เมาส์มอยแล้วก็หวังว่าได้ข้อมูลอะไรบางอย่างในมุมที่อาจจะต่างออกไปจากที่เพื่อนๆเคยฟังมาบ้างผมพูดเหมือนกับคนอื่นๆก็ไม่รู้ว่าจะมาฟังผมพูดซ้ำๆอีกรอบไปทำไมผมคิดอย่างนั้นนะแต่ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็พยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วเวลาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูมันก็มาจากประสบการณ์ผมความรู้สึกของผมการบรรยายของผมนะครับอะไรที่มาจาก Official ผมก็จะบอกชัดเจนเลยว่าอันนี้ reference มาจาก Official นะแต่อะไรมาจากความรู้สึกของเราก็คือความรู้สึกของผมซึ่งอาจจะต่างกับเพื่อนๆน้อยบ้างมากบ้างคิดกันคนละแบบไปเลยผมชอบเพื่อนๆไม่ชอบเพื่อนๆชอบผมไม่ชอบต่างกันไปเลยเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับไม่มีผิดถูกเรื่องของประสบการณ์เรื่องของการดมกลิ่นเนี่ยโหคนละจมูกกันนะครับผมกับแฟนผมยังชอบกลิ่นไม่เหมือนกันเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณที่มาชมกันนะครับและถ้าสนใจติดตามคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ทราบเวลาที่ผมอัพคลิปนะครับและให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วพบกับผม JayJarern ได้ใหม่ในดมมาเล่า เทปหน้าสำหรับเทปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ